กลับมาสร้างความประทับใจให้กับเวทีแห่งนี้อีกครั้งแหละครับสำหรับผลงานของออยเลอร์อารีรัตน์กับบทเพลงฝากคำถามไว้กับดาว ที่ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้อย่างสุดซึ้งจนคว้า 300 คะแนนเต็มไปครองได้สำเร็จ และตอนนี้ครับก็มาถึงคิวของหัวหน้าทีมอย่างเสถียรทำมือที่จะต้องออกมาเป็นคนต่อไป เขาจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนเชิญชมเลยครับ
กลับมาสนุกกันต่อกับเพชรคู่เพชร300นะครับวันนี้เราอยู่กับทีม4ซุปตาล่า300นะครับยังอยู่กับการแข่งขันในโจทย์แรกของเราครับลูกทุ่งสลับยุคก็คือแลกเพลงกันร้องนะระหว่างน้องและพี่ในคู่ของตัวเองนะครับ มาสรุปคะแนนก่อนนะครับในคู่ฝ่ายหญิงทำไว้ดีเปิดไว้ได้สวยหนุ่มๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องตามดูกันนะครับ พี่รัชนกครับ300คะแนน ประเดิมได้สวยงามครับตามมาด้วยน้องออยเลอร์ก็300คะแนน หนุ่มของเราอีกคนครับน้องเบนครับ และผู้ที่จะร้องคนต่อไปครับพี่เสถียรนะครับผม แม่เราก็รู้จักฝีไม้ลายมือผู้ชายคนนี้เป็นอย่างดีเห็นผลงานมากมายถามหน่อยพี่จุดเริ่มต้นของเสถียรทำมือนี่มันเริ่มยังไงอะพี่
สมัยก่อนเขาเรียกว่าใต้ดินนะครับ
ครับ
ทำใต้ดินแล้วก็ มีพี่สาวผมพาตามหาครูสลา
อ๋อ
จนได้เจอนะครับจนได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูแล้วก็ประมาณปี2ปีครูโทรมาบอกแล้วก็บอกให้ไปเอาเพลงแล้วก็ไปซ้อม
อืม
แล้วครูบอกให้ไป เซ็นสัญญาเอกก็ไม่รู้ว่ามาแกรมมี่นะครับยิ่งพูดตรงๆเลยใช่เพราะครูมอบให้โปรดิวเซอร์ดูแลผมก็มาดุยๆมา
อ๋อ ฮะ
จนมารู้ตอนหลังว่าได้มาอยู่ที่นี่อันนี้คือที่ไปที่มาคือเริ่มต้นจากตรงนั้นนะครับครูสลาเป็นคนให้โอกาสจริงๆนะครับให้มีอาชีพว่างั้นเถอะได้เดินทางจนถึงทุกวันนี้อันคือที่มาต้องขอบพระคุณครูสลาเป็นอย่างสูงครับ
ครับผม ครับผม วันนี้กับโจทย์เพลงที่บอกมันต้องมีการร้องเพลงสลับยุคกัน ถือว่ายากหรือง่ายสำหรับพี่ครับต้องร้องเพลงของน้องเลยวันนี้
ผมคิดว่าผมมาเริ่มต้นเลยนะครับเริ่มใหม่เลยตั้งแต่ทำนองทั้งอะไรต้องมาเรียนรู้วิธีการร้องจะต่างกับ
ใหม่เลยเริ่มใหม่ ตัวเราที่เป็นอยู่
ใช่ครับ ครับผม
ครับตอนที่รายการเพชรคู่เพชร300นะครับได้ติดต่อไปก็ดีใจนะครับเราเองก็ไม่ได้เจอแฟนเพลงมานานแล้วนะครับแต่ก็อาการหนึ่งก็คือตื่นเต้นนะครับจากที่ได้มีโอกาสได้ดูหลายๆคู่นะครับหลายๆศิลปินที่มาก็ถือว่าแต่ละคนนี่ก็มีดีไซน์มีอะไรที่ยากนะฮะรู้สึกว่าถ้ามาแล้วจะทำยังไงเราจะผ่านได้ไหมอะไรเงี้ยครับในส่วนหนึ่งนะครับ ลูกทุ่งสลับยุคที่เลือกเพลงบืนตายมาเนี่ยคือเพลงผมเนี่ยเป็นเพลงเกี่ยวกับการสื่อสารด้วยอารมณ์เพลงนะฮะ เพลงนี้เพลงบืนตายเป็นเพลงที่เล่าเรื่องอารมณ์คล้ายๆกัน ฉะนั้นพอเราจะเล่าเรื่องเพลงเพลงนี้ผมคิดว่าน่าจะเหมาะได้ด้วยโทนของเสียงผมต้องมาฟังเมโลดี้ให้ติดหูเลยนะครับ เพราะว่าฟอร์มเพลงของคนรุ่นใหม่มันจะไม่ใช่ว่าผิดหรือถูกนะครับเพียงแต่ว่าอย่างเราเนี่ยเราจะทำสัมผัสเราจะจำที่สัมผัสเป็นฟอร์มเพลงแบบนั้นแต่เดี๋ยวนี้ตามอารมณ์เพลงเข้าไปเลยฉะนั้นเราต้องตามเขาให้ได้ ตอนซ้อมก็มาทำความเข้าใจกับดนตรี part ใหม่นิดหนึ่งผมก็ใช้วิธีการนับจังหวะเอานะครับนับท่อนเอาจริงๆเราไปจำดนตรีหมดมันก็จำไม่ได้ตอนแรกอาจจะกระท่อนกระแท่นหน่อยอ๋อมาจับพูดง่ายคือมาจับทางกันกับดนตรีใหม่และยิ่งไปเจอมีละครด้วยเนี่ยอย่างมาเจอละครยิ่งหนักเข้าไปเลยตรงนี้เราต้อง control ตัวเองยังไงแล้วก็ปรับตัวกันตอนซ้อมนะครับ เพลงบืนตายคว้า300ให้กับทีมได้แน่นอนครับ
น้องเบนครับขอกำลังใจให้พี่ชายคนนี้หนะครับ
เชื่อมือของพี่เสถียรอยู่แล้วครับว่าเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่มองว่าสักวันหนึ่งเราจะไปยืนอยู่จุดที่พี่เขาเป็นอยู่ไม่คิดว่าสักวันหนึ่ง พี่เขาจะได้มาร้องเพลงของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้
ภูมิใจนะผมเป็นความภาคภูมิใจและขอบคุณรายการจังใด อ้ายเฮ็ดได้แน่นอนครับ สู้ๆครับผม
ขอบคุณครับ
นะครับผมกำลังใจจากน้องชายเจ้าของเพลงทำได้พี่นะผมเห็นแววตาพี่แล้วก็ผลิตภัณฑ์กาแฟพี่แล้วผมมั่นใจ
ครับขอบคุณครับ
ว่าพี่ต้องทำได้นี่ถ้าเกิดได้300พี่แจกพวกเราอีกคนละกล่องได้ไหมฮะ
วันนี้เตรียมมามอบท่านละกล่องแต่ถ้าได้300ก็อาจจะเพิ่มให้ 2-3 กล่องคนละท่านละ3กล่อง นะฮะ
ติดสินบนเลยติดสินบน
ติดสินบน ให้จะให้คะแนนกันก่อนเลยไหมฮะล่วงหน้าหรือว่าไงฮะ
นั่นผ่านก่อนเลยไหม
ผ่านไปแล้วนะ
ครับ
อ่ะเพลงนี้จากพี่เสถียรครับบืนตายเชิญครับ
หนูเสียใจด้วยนะคะคุณพ่อ หนูเองก็ ใจหายเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากนะลูก เชิญ
จบบ่สวยคนอวยแม่นอายที่ต้องกลายไปเป็นคนเจ็บ ซ้ำถือกรงเล็บเจ้าควรหัวใจให้กลายเป็นเพลง คำว่าแค่บ่เหลือคือเขาสิเอาหยังไปสู่เขานอ แห้งหักมันก็แห้งท้อ คนเบิดใจ เป็นได้แค่คนบ่มีค่าสู้มาบ่มีความหมาย เจ้าตอบสนองความหักของอายด้วยคำว่าพอแล้วให้เขาไปเบิดทุกอย่างบนเส้นทางที่เขาเคยขอ คักแท้นอ สาใจ อีหลี สิกลั้นใจลืมคนที่เฮ็ดให้น้ำตาไหลมันสิเจ็บมันสิปวดหัวใจก็สิทน ให้ไหว เจ็บปานใดสิบืนตายคนนอกหัวใจบ่ควรสิอยู่ในพื้นที่ของเขา เขาหักกันบ่เป็นเรื่องของเขาเป็นคนเก่าบ่มีประโยชน์เจ็บปานใดสิบืนตายไปตายไกลๆสิบ่ให้ยากนำดอกนา บ่โทษฟ้าบ่โทษคนที่คนเปลี่ยนใจ สิหามองตายเอง
หนาวมากเลยพี่ ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะ
เป็นได้แค่คนบ่มีค่าสู้มาบ่มีความหมาย เจ้าตอบสนองความหักของอายด้วยคำว่าพอแล้วให้เขาไปเบิดทุกอย่างบนเส้นทางที่เขาเคยขอ คักแท้นอ สาใจ อีหลี สิกลั้นใจลืมคนที่เฮ็ดให้น้ำตาไหล แม่นสิเจ็บแม่นสิปวดหัวใจก็สิทน ให้ไหว เจ็บบันไดสิปืนตายคนนอกหัวใจบ่ควรสิอยู่ในพื้นที่ของเขา เขาหักกันบ่แม่นเรื่องของเขาเป็นคนเก่าบ่มีประโยชน์เจ็บปานใดสิบืนตายไปตายไกลๆสิบ่ให้ยากนำดอกนา บ่โทษฟ้าบ่โทษฝน ที่คนเปลี่ยนใจ เจ็บปานใดสิบืนตายคนนอกหัวใจบ่ควรสิอยู่ในพื้นที่ของเขา เขาหักกันบ่แม่นเรื่องของเขาเป็นคนเก่าบ่มีประโยชน์เจ็บปานใดสิบืนตายไปตายไกลๆสิบ่ให้ยากนำดอกนา บ่โทษฟ้าบ่โทษฝน ที่คนเปลี่ยนใจ สิหามองตายเอง สิหามอง ตายเอง อโหสิกรรมให้เขาเถอะลูก
บืนตายนะครับจากพี่เสถียรนะครับ โอ้โหนะสาวๆนั่น ลุ้นต่อกรี๊ดเฮ้ยเฮ้ยกรี๊ดเฮ้ยเฮ้ยกรี๊ดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เอานะอย่าเล่นอย่างนี้นะ นี่ร่วมแสดงด้วยนะ โอ้คือเรื่องราวก็คือเบนซ์เนี่ยเป็นลูกชายของพี่เสถียร
ครับผม
แล้ววันนี้คือเสียชีวิตแล้วก็ ผู้หญิงที่มาเนี่ยน่าจะ เป็นแฟนใช่ไหมเบนซ์เนาะแล้วก็คงเลิกลากันไปผิดหวังอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายยังพาผู้ชายมาอีก
ครับ
โอ้แล้วตอนที่เบนซ์เดินมานั่งตรงนี้แล้วมองเขานะแล้วลมมันพัดเนี่ยมัน หนาวแล้วมันแบบรู้สึกว่าโอ้โหมันอารมณ์ของเพลง
ใช่ครับผมเองก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ไปอยู่ท่ามกลางแบบ
โชว์แบบนี้
โชว์แบบนี้ครับครับ
โอ้ นะขอบคุณน้องเบนซ์ด้วยนะคร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บผม มาร่วมแสดงด้วยนะครับน่ารักมากเลย โอ้โหนะสาวๆลุ้นตลอดเลย
หัวหน้าสมกับเป็นหัวหน้าจริงๆค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าเพลงนี้ทั้งภาพและเสียงเหมือนมันถูกครอบงำด้วยความเศร้าหมอง เป็นภาพที่ประทับใจมากๆค่ะ
นะครับผมนะ
ขอบคุณครับ
มาดูคะแนนก่อนร้องจบนะฮะอยู่ที่300คะแนนครับ ทีนี้เป็นคิวของคณะกรรมการนะครับมาฟังเสียงคณะกรรมการกันนะครับคุณสลาครับผมโชว์นี้กับหนุ่มคนนี้นี่โดนใจไหมฮะ
มากๆครับ
ครับ
ถ้าเพชรคู่เพชรมีจัดทำเนียบโชว์แห่งความทรงจำ ครูว่าโชว์นี้อยู่ในความทรงจำอยู่หนึ่งในนั้นแน่ๆบางครั้งเราก็ลืมว่านี่คือสตูดิโอนะ มันไม่ใช่เรื่องจริง แต่นั่งอยู่ตรงนี้มองไปมันสมจริงทุกอย่าง เท่าที่รู้ศิลปินทุกคนที่อยู่กับกีตาร์เนี่ยเวลาเขาขึ้นเวทีโดยไม่มีเครื่องมืออยู่ในประจำกายเขาจะมีปัญหาแน่นอน แต่รู้ไหมว่านี่คืออีกครั้งหนึ่งที่เสถียรร้องเพลงดีที่สุดตั้งแต่ครูเคยฟังมา แม่นยำสื่อสาร และสมจริง ก็เชื่อว่าถ้าใครได้เข้ามาฟัง ก็จะลบมันยากจากความรู้สึกครับเก่งมากครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้อย่างที่ครูพูดถูกเลยผมก็ยังคิดว่าโชว์นี้จะเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่อยู่ในใจคุณผู้ชมอย่างมากเลยนะครับโชว์ดีแล้วก็ร้องดีฮะพี่สุล่ะครับเห็นว่ามีกรี๊ดเป็นระยะระยะเลยนะฮะ
วันนี้คือต้องยอมเลยขนลุกมากต้องกรี๊ดนะไม่กรี๊ดหนูอยู่ไม่ได้นะเพราะมันมาแล้วข้างในมันอินแล้วมันมาแล้วมันส่งมาแล้วหนูก็ประทับใจโชว์นี้มากเลยนะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ตั้งแต่แรกที่น้องผู้หญิงเขาเดินมาแล้วคำพูดของน้องผู้หญิง เสียใจด้วยนะคะคุณพ่อ มันบ่งบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้คือมาด้วยมารยาท ไม่ได้เต็มใจอะตายก็ไปไม่แคร์
<laughs> มีอารมณ์
ครับเขาพูดยังไงนะฮะเขาพูดยังไงนะฮะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณพ่อ
แบบนี้มันน่าไหมฮะ
นี่มันน่าตบจริงเลย
ใจเย็นก่อนครับ
คืออินขนาดนั้นนะพี่เสถียรหนูอินแล้วเสียงด้วยความเก่งอ่ะ มันเหมือนกับพอยิ้มเริ่มพีคเริ่มพีคพี่เริ่มปล่อยยิ่งปล่อยของปล่อยของปล่อยของเงี้ยไม่กรี๊ดอยู่ไม่ได้จริงๆพี่ประทับใจมากค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณพี่สุครับขอบคุณครับ
ครับผม เอาละครับนี่คือผลงานของหัวหน้าทีมของเรานะครับพี่เสถียรครับมาดูคะแนนกันครับก่อนร้องจบครับอยู่ที่300คะแนนหลังจากนั้นจะได้กี่คะแนนครับ จากโชว์สุดประทับใจเมื่อสักครู่นี้ครับ300มีแน่ๆครับผมเอาละครับลุ้นนะฮะเอาอะไรดี ขอคะแนนครับ300คะแนนโอ้โหทำได้แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้หลังจากที่แบบเกิดความกังวลอยู่บ้างด้วยความใหม่หลายๆอย่างนะพี่เสถียรนะ
ครับ
โล่งแล้วพี่โล่งยังฮะวันนี้
ครับผม ครับผม
นะหนึ่งเปลาะแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันต่อเพลงคู่นะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากเชิญน้องเบนซ์เลยครับเชิญครับ พี่เสถียรพักด้านโน้นก่อนเลยครับสลับกันเลยครับขอบคุณครับ เบนซ์ครับ โอ้โหเป็นไงฮะยิ่งหนักใจมากขึ้นไหมพี่ๆเขาโอ้โห300 300 300
ถ้าให้ผมเป็นคนแรกจะดีกว่าคนสุดท้าย
โอ้ตอนแรกตกลงกันยังไงอะคุยกับหัวหน้าทีมว่าไงใครจะก่อนใครจะหลังดูจากอะไรครับ
คือเขาบอกว่าเดี๋ยวให้พี่ก่อนกันแล้วกันว่าพี่แก่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก่อนนะ อ๋อเอาความแก่มาอ้าง มาลุ้นกันต่อนะ วันนี้ครับเพลงอะไรครับที่เลือกมาครับเบนซ์
ครับ เพลงกำลังใจที่เธอไม่รู้ครับผม
กำลังใจที่เธอไม่รู้ทำไมเลือกเพลงนี้ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ผมเคยฟังของพี่เสถียรนะครับตอนนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่นะครับก็เคยแบบเราฟังผ่านทางวิทยุนะครับแต่ก่อนแบบเหมือนแบบเราจะขอเพลง
ครับ สถานีวิทยุ
วิทยุแบบขอเพลงให้สาวอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อฝากเพลงผ่านพี่ดีเจ
เอ้ย ครับประมาณนี้ครับซึ่งแบบเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ความหมายที่ ดีแล้วก็ผมชอบคือเวลาพี่เสถียรร้องเพลงเนี่ยคืออารมณ์เพลงแล้วก็วิธีการร้องของพี่เขานะครับ
ครับน่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาฟังเพลงนี้จากน้องเบนซ์กันพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเพชรคู่เพชร300ครับ